เจ็ดวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ช่วยประหยัดได้จริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับแม่บ้านนะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถนำหลักบางข้อเนี่ยไปปรับใช้ได้ค่ะ ใครที่เป็นแม่บ้านและกังวลว่าเงินเดือนทางเดียวเนี่ยจะไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตนะคะ ก็อาจจะจริงนะคะที่เงินเราจะลดลง แต่ไซเชื่อนะคะว่าการที่หนึ่งคนอยู่ดูแลลูกทำงานบ้านทุกอย่างนะคะไซคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากมายมากกว่าเงินเดือนอีกหนึ่งก้อนค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นนะคะไซอยากให้ทุกคนทิ้งอดีตไว้นะคะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตที่ประหยัดก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะทุกคนไซอยากจะเน้นหนึ่งจุดนะคะว่าความประหยัดไม่ใช่ความขี้เหนียวนะคะ เราจะเป็นแม่บ้านที่ฉลาดและประหยัดได้ยังไงนะคะ มาดูวิธีง่ายๆ แล้วก็ปรับใช้ได้จริงเหล่านี้กันค่ะ ข้อหนึ่งอยู่บ้านให้มากที่สุดค่ะทุกคน ตอนที่อยู่กรุงเทพนะคะไซมีนิสัยที่ไซทำเป็นประจำก็คือ ถ้าเบื่ออากาศร้อนไม่มีอะไรทำจะไปเดินห้างค่ะไซคิดว่าหลายๆคนคงจะเป็นเหมือนกันนะคะ พาลูกไปนะคะ ไปนั่งกินกาแฟก่อนนะคะ ตอนแรกกาแฟก็ไม่แพงนะคะ ที่มูจิคือแก้วละประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะคะ คิดว่าไม่แพง ข้างๆมูจิก็จะมีร้านเสื้อผ้าเข้าไปเดินนะคะ มีหลายครั้งที่ได้เสื้อผ้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นลูกเบื่ออ่ะพาลูกไปโซนเด็กเล่น โซนเด็กเล่นก็สนุกเสียเงินก็อาจจะไม่ได้แพงมากเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะจ่ายได้ แล้วข้างๆโซนเด็กเล่นก็จะมีร้านขายของเล่นใช่ไหมคะ ลูกก็จะวิ่งจากโซนเด็กไปร้านขายของเล่นนะได้นั่นได้นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะทุกคนเหนื่อยไปกินฟาสต์ฟู้ดดีกว่าเร็วดีง่ายดีนะคะ หลังจากนั้นอยู่ห้างเดินไปเดินมาอีกสักพักหนึ่งดูของโอ้ยตอนเย็นหิวข้าวไม่อยากทำกับข้าวที่บ้านละกินข้าวที่นี่เลยดีกว่าไป food court รวมๆแล้วทั้งค่าเดินทางอะไรด้วยเนี่ยวันหนึ่งก็คือเป็นพันนะคะจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะคะพอกลับมาถึงบ้านเหนื่อยค่ะทุกคนมีงานบ้านรออยู่มากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยู่บ้านค่ะทุกคนอยู่บ้านให้มากที่สุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ แล้วถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นในการที่เราจะได้ทำงานบ้านจัดบ้าน ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านจะทำแต่งานนะคะทุกคนแต่ว่าเพิ่มเวลาให้เราได้ทำงานบ้านทำอะไรที่มีประโยชน์หรือว่า productive นะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าอยู่บ้านเราจะประหยัดยังไง ประหยัดได้เยอะมากค่ะทุกคน เราไม่ต้องกินข้าวนอกบ้าน ไม่ต้องซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นหรือซื้ออะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อการตลาดเราก็ซื้ออย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วถ้าใครไม่ชอบอยู่บ้านมากๆเลยนะคะไซแนะนำให้วิธีที่ไม่เสียเงินเลยก็คือทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยค่ะสะสางข้าวของออกไปบ้างนะคะ เราจะได้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการที่เราจะได้ใช้เวลากับลูก หรือว่าเราจะได้ชอบอยู่บ้านมากขึ้น ถ้าบ้านเราดูสบายไม่รกตานะคะ และไซเข้าใจนะคะว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพเนี่ยบางทีพื้นที่ในบ้านเนี่ยอาจจะเล็กนะคะ ถ้าอยู่คอนโดก็กิจกรรมในบ้านอาจจะลดลงมาหน่อยนะคะ เราอาจจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นในการที่จะทำกิจกรรมกับลูก เราอาจจะต้อง plan ล่วงหน้านิดนึงว่าเราจะออกไป นอกบ้านในช่วงเวลาสั้นๆได้ไหมไม่จำเป็นจะต้องไปทั้งวันหรือถ้าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างหากิจกรรมอะไรที่ถูกลงมาได้ไหมเราพกอาหารไปทานได้ไหมหรืออย่างน้อยอาหารว่างจะได้ประหยัดไปมื้อหนึ่งนะคะรัฐมีกิจกรรมอะไรที่ฟรีไหมอย่างเช่นอาจจะไปห้องสมุดหรืออาจจะไปสวนสาธารณะหรืออีกอย่างหนึ่งที่ทรายทำนะคะก็คือตอนเช้าไปสวนสาธารณะตอนกลางวันกลับบ้านนะคะทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่บ้านทำการบ้านหรือว่าทำงานฝีมือต่างๆแล้วตอนเย็นก็ให้ลูกปั่นจักรยานหรือเล่นสกูตเตอร์ข้างล่างคอนโดนะคะทรายมีคลิปจัดบ้านที่ทุกคนสามารถทำตามได้อย่างง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะทุกคนนอกจากนี้นะคะเราอาจจะจัดงบรายเดือนนะคะดูว่าเดือนนี้เราสามารถจะพาลูกออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านอะไรได้บ้างนะคะ สอง ใช้ของที่มีอยู่แล้วข้อนี้เหมือนจะชัดเจนในตัวนะคะแต่ทำไมทำไมเราถึงอยากจะได้ของที่เราไม่มีค่ะทุกคนเช่นทรายมีลูกสามคนบ้านก็มีอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้เริ่มคิดว่าเราต้องมีบ้านให้ใหญ่ขึ้นแต่ละคนต้องมีห้องเป็นของตัวเองมาคิดดู รถมันเล็กไปอะสามที่นั่งแคบๆไม่พอต้องเป็นรถที่ข้างหลังกว้างแล้วมีที่เก็บของเยอะๆโอ๊ยลูกคลอดใหม่อยากได้กล้องใหม่จะได้ถ่ายรูปสวยๆลูกปิดเทอมต้องพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศเท่านั้นใครๆเขาก็ไปกันปัญหาของเรานะคะทุกคนเราชอบคิดถึงสิ่งที่เราไม่มีก่อนหรือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะจ่ายได้นะตอนนั้นนะคะทุกคนบางทีเราจินตนาการว่าไปสิฉันจะไปต่างประเทศฉันจ่ายได้แต่จริงๆเราเราไม่ได้มีเงินตรงนั้นนะคะที่จะจ่ายแล้วเรามารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมชีวิตฉันแย่จังชีวิตไม่ดีเลยมีแต่เรื่องผิดหวังแล้วเราก็ยืมเงินบัตรเครดิตเพื่อจะไปเที่ยวขุดหลุมหนี้ตัวเองให้ลึกลงไปอีกนะคะแทนที่เราจะมานั่งนึกเราก็ตัดสินใจด้วยสิ่งที่เรามีตอนนี้ดีกว่านะคะทุกคนเช่นลูกจะปิดเทอมวางแผนได้ไหมว่าเที่ยวแถวๆบ้านนี่แหละเล่นแถวๆบ้านหรือว่าชวนครอบครัวลูกเพื่อนไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเด็กก็จะมีความสุขเขาไปกับเพื่อนใช่ไหมคะหรือหากิจกรรมต่างๆให้ลูกทำบางทีที่โรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมซึ่งกิจกรรมของโรงเรียนจะถูกกว่ากิจกรรมของเอกชนหรือก่อนไปซื้อกับข้าวเราดูได้ไหมว่าในตู้แช่ของเรามีอะไรหรือว่าในตู้เย็นของเรามีของอะไรเหลือเราจะได้ใช้ของที่เราซื้อมาด้วยเงินของเราค่ะให้คุ้มที่สุดนะคะใช้เงินสดที่เรามีแทนการใช้เงินในบัตรเครดิตดีไหมวิธีแก้ไขที่สำคัญที่สุดสำหรับข้อนี้นะคะก็คือว่าเราต้องยอมรับความจริงค่ะว่าบางครั้งเนี่ยเงินเราน้อยหรือเงินแทบจะไม่เหลือเลยหลังจากที่เราจ่ายไปแล้วออมไปแล้วนะคะเราต้องอยู่กับสิ่งที่เรามีให้ได้ไม่ซื้อของหรือใช้เงินเยอะแล้วหวังว่าเราจะไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะมาถึงข้อสามข้อที่ positive ข้อบวกบ้างนะคะก็คือวางแผนเป้าหมายใหญ่ค่ะทุกคนการเก็บเงินเราต้องเสียสละหลายอย่างเพราะการที่เราใช้ชีวิตมัธยัสถ์เนี่ยสุดท้ายจะทำให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตมีเวลาเพิ่มขึ้นเลือกทำในสิ่งที่เราอยากทำแต่ยังไงก็ตามเราต้องเริ่มจากการประหยัดแล้วก็วางแผนการใหญ่ก่อนนะคะทรายอยากให้ทุกคนลองถามคำถามเหล่านี้นะคะเป้าหมายของเราคืออะไรทำไมเราต้องเก็บเงินทำไมเราอยากจะผ่อนหนี้ให้หมดเราลดการใช้เงินเพราะเราไม่อยากจะกลับไปทำงานประจำอีกแล้วใช่ไหมแล้วแผนการที่ใหญ่ที่สุดของเราเนี่ยคืออะไรทรายอยากให้ทุกคนได้ลองวางแผนนะคะเขียนออกมาเลยนะคะทุกคนแล้วคิดถึงแผนนั้นเสมอแล้วก็ทำตามนะคะและแผนที่เราตั้งไว้จะเป็นแผนที่นำทางของเราค่ะข้อสี่พอใจกับการที่เรามีน้อย หลายคนคงแบบเธอคงไม่เข้าใจหรอกเธอมีหมดแล้วทรายอยากจะบอกว่าชีวิตนี้ก็ผ่านอะไรมาหลายแบบเยอะมากนะคะแล้วก็เข้าใจเห็นใจนะคะหลายคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ตอนนี้หรือคนที่มีน้อยนะคะเรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะพอใจกับการที่เรามีน้อยได้อย่างไรนะคะเราเลือกได้ค่ะทุกคนว่าเรามีน้อยเราบ่นเราอารมณ์เสียเรารู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเลยหรือเราจะคิดอีกด้านหนึ่งนะคะว่าการที่เรามีน้อยเนี่ยก็มีเรื่องดีหลายๆอย่างแล้วก็เราสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เรียนรู้อะไรบางอย่างจากการที่เรามีน้อยได้เช่นเรามีเสื้อผ้าน้อยเราก็ไม่ต้องซักเสื้อผ้าเยอะไม่ต้องเก็บเยอะรถเราเก่าเราก็ไม่ต้องกังวลมากไม่ต้องห่วงมากเวลาเอารถไปจอดที่ไหนเราได้เรียนรู้ในการจัดการบริหารเงินของเราที่มีน้อยให้เกิดผลดีอย่างเช่นฝึกที่จะจัดงบการเงินออมใช้หนี้นะคะและอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยจัดการบริหารและทำให้การเงินของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเราเรียนรู้ที่จะอดทนกับการที่เราไม่ได้อะไรทุกอย่างเราใช้อะไรได้คุ้มมากขึ้นไม่เสียของการที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบมีน้อยได้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับคนรอบข้างของเราใช้เงินที่เรามีได้อย่างคุ้มค่าแค่ไหนเราไม่จำเป็นจะต้องตามเทรนด์หรือซื้อของตามใครเราไม่จำเป็นจะต้องเหนื่อยกับการหาเงินเพื่อทำตามคนอื่นเราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราซื้ออะไรไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องลบหรือเป็นความทุกข์ ข้อนี้ข้อสุดท้ายทรายชอบมากค่ะถ้าเรามีน้อยก็จะไม่มีคนมายืมเงินเราค่ะทุกคน <laughs> ข้อห้าเราต้องดูค่ะทุกคนว่าเราใช้เงินเพื่ออะไรเพราะอะไรค่ะถ้าเราอยากเก็บเงินเราต้องรู้ว่าเราใช้เงินไปกับอะไรแล้วดูด้วยว่าเวลาที่เราใช้เงินเนี่ยอารมณ์เราเป็นยังไงเราใช้เงินตอนที่เราเบื่อหรือเปล่าเราใช้เงินตอนที่เรารู้สึกว่าเราเครียดหรือเปล่าหรือเราใช้เงินซื้อของเล่นเพราะเรารำคาญลูกเราที่ลูก กวนหรือเสียงดังนะคะหรือเวลาที่เพื่อนแต่งครัวใหม่เฮ้ยอยากได้ครัวใหม่บ้างทำดีกว่านะคะบางทีเนี่ยเราก็แยกไม่ค่อยออกนะคะว่าเรื่องไหนเนี่ยเป็นความจำเป็นแล้วก็ความต้องการแต่อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะถามตัวเองชัดๆอีกทีนึงก่อนที่เราจะซื้ออะไรโดยเฉพาะอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่เราจะต้องเสียเงินเยอะหรือว่าเราต้องผ่อนนานว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือจำเป็นกันแน่นะคะสิ่งที่จำเป็นก็คือสิ่งที่พังหรือสิ่งที่เราไม่มีแต่ต้องใช้หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ลูกต้องใช้ในการเรียนนะคะและทรายอยากแนะนำให้ทุกคนติดตามการใช้เงินของตัวเองนะคะและหากเราใช้เงินกับอะไรที่ไม่จำเป็นเยอะๆเนี่ยให้ลองติดตามนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยใช้เงินเยอะๆไปกับเรื่องอะไรค่ะข้อหกสร้างความสุขด้วยตัวเองการที่เราเก็บเงินนะคะเราจะนึกถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีสมดุลนะคะระหว่างการใช้ชีวิตที่ดีกับการเงินที่ดีค่ะเราต้องมีสมดุลนะคะระหว่างความเป็นอยู่ที่ดีกับการเงินที่ดีค่ะเราต้องไม่ประหยัดจนตระหนี่ขี้เหนียวนะคะแล้วทุกคนในบ้านรู้สึกเครียดแล้วอึดอัดไปกับสิ่งที่เราทำค่ะพยายามหาเวลาใช้เวลาขอบคุณสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราสร้างมาขอบคุณครอบครัวของเรา แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยขี้เกียจหรือว่าไม่ขยันไม่ทำอะไรเลยไม่ตั้งเป้าหมายใหญ่อะไรให้กับชีวิตเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยการขอบคุณสิ่งที่เรามีเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเลิกช้อปปิ้งหรือติดการช้อปปิ้งน้อยลงค่ะทรายอยากจะให้ทุกคนนะคะได้ลองดูว่าวันหนึ่งนะคะใช้เวลาขอบคุณสักสามสิ่งนะคะสิ่งเล็กๆก็ได้ค่ะทุกคนเช่นขอบคุณที่วันนี้ฝนไม่ตกก่อนไปรับลูกขอบคุณที่วันนี้มีอาหารอร่อยๆทานขอบคุณที่วันนี้บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่ขอบคุณที่สามีเรายอมทำงานคนเดียวเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวการฝึกแบบนี้นะคะทุกคนจะทำให้เราฝึกเห็นสิ่งที่เรามีลดความอยากในการซื้อของและรู้ว่าตัวเราเนี่ยก็มีความสุขนะข้อสุดท้ายฝึกจิตใจให้เข้มแข็งค่ะการใช้เงินมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอเช่นความเครียดความเบื่อการแข่งขันหรือแม้กระทั่งความสุขบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เราใช้เงินโดยที่ไม่คิดการที่เราฝึกจิตใจของเราให้เข้มแข็งเนี่ยจะช่วยให้เราเผชิญความท้าทายต่างๆทางการเงินได้ดีนะคะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งการช้อปปิ้งสร้างสุขค่ะทุกคนให้เราลองหยุดนะคะและคิดว่าเราจะจัดการอารมณ์ของเราด้วยวิธีอื่นได้ไหมเช่นการคุยกับเพื่อนการออกไปเดินเล่นการทำงานบ้านหรือหางานอดิเรกทำหากเราทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนเราจะหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ได้ค่ะหรือการสร้างวงจรแย่ๆที่ไม่รู้จบถ้าเราฝึกใจของเราให้เข้มแข็งนะคะทุกคนการเงินของเราก็จะเข้มแข็งไปด้วยค่ะมีหลากหลายวิธีนะคะทุกคนที่จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในฐานะแม่บ้านเช่นวางแผนทำกับข้าวรายสัปดาห์วางแผนการเงินรายเดือนซื้อของในห้างที่ราคาถูกไม่ใช้รถคันที่สองที่สำคัญทรายอยากลองให้ทุกคนสังเกตดูว่าอะไรเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราเสียเงินได้ง่ายมากหรือเสียเงินเยอะมากการประหยัดหรือเลือกที่จะเก็บเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องซื้อของที่เซลล์เท่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีเลยไม่มีความสุขเลยไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงการที่เราเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตโดยที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็นและรู้ว่าอะไรคือเป้าหมายที่สำคัญของเราค่ะสายหวังว่าบางข้อนะคะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่ไม่ใช่คุณแม่บ้านด้วยนะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่แม่บ้านอย่างเราทำได้นะคะเราอาจจะหารายได้เสริมถ้าหากเราพอจะมีเวลานะคะวันนี้สายขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคน